ที่การประกอบ 3LB3 นะครับ นี่ก็จะเป็นแผ่นขวา เอ้ย แผ่นกลาง แผ่นกลาง นี่แผ่นขวา ต้องดูนะครับว่า ตัวร่องเนี้ย อุ้ย ร่องเนี้ยต้องชี้ข้างบน มันจะมี2ร่อง อันนี้จะเป็นชั้นซอย อันนี้เป็นชั้นหลักของมันนะ จุดสังเกตว่าด้านไหนคือด้านท็อป ด้านบนกับด้านล่าง ด้านล่างจะมี ช่องกว้างกว่าด้านบน ทุกแผ่นเลย สำหรับแผ่นข้างนะ ด้านบนจะเล็กหน่อย โอ้ มีแค่นิดเดียว ที่การประกอบก็คือประกบกัน แผ่น หลังมาประกบแผ่นข้าง เช่นอย่างนี้ ก็ วางเข้าไป หลังจากนั้นเราก็ต้องยิงน็อต 3 จุดก่อน น็อตข้างบนยิงสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ก็ยกขึ้นมาได้แล้วนะครับ โอ้ ข้อควรระวังนะครับ จะมีแผ่น 3 แผ่นทั้งหมด แต่ผมโชว์ 2 แผ่นที่มันเป็นแผ่นชั้นก่อนนะ นี่จะเป็นแผ่นชั้นล่าง ก็คือ เวลาเราใส่เข้าไปจะเป็นล่างสุดเลย ส่วนหน้าตาแผ่นนี้ ซึ่งแตกต่างกันกับ อีกแผ่นหนึ่งจะเป็นแผ่นชั้นรองนะครับสำหรับ ร่องตัวนี้ เห็นไหม แผ่นล่างสุดหน้าตาแบบมีร่อง กว้างตรงนี้กับ ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ ด้านหนึ่งจะไม่มีอะไรเลย ส่วนแผ่นที่3นะครับ จะหน้าตาแบบนี้ มีตัว H อยู่ นี่คือเป็นแผ่น top บนสำหรับข้างบนสุดเลย แต่เดี๋ยว ผมจะโชว์ให้ดูว่าประกอบยังไงนะครับ ส่วนตอนนี้ เรามาใส่ ใช่ครับ แผ่น top เราจะมาติดตั้งเสียบเข้ามาตรงนี้ แต่ตอนนี้เราต้องใส่ เฟรมหน้าเข้ามาก่อนนะครับ ซึ่งวิธีการติดตั้งก็คือ เอาให้มัน อยู่ข้างหลังแผ่นข้างนะครับ แล้วเราก็ดึงออกมา ให้มันเข้าล็อก หลังจากนั้นก็ค่อยเอาแผ่นนี้ลงมา ซึ่งเป็นแผ่นชั้นล่างแบบแผ่นหลักเลยนะ มันจะได้ล็อก ส่วนนี้จะเป็นแผ่นชั้นแบบรอง ก็จะทำเหมือนกันนะครับ สำหรับแถวนี้แถวนี้แถวนี้ ตอนนี้ก็จะมาถึงขั้นตอนติดตั้งแผ่น top นะครับ ไอตัว H ที่ผมพูดถึงเราก็ต้องบี้มันออกมาอย่างนี้นะครับ ทำสำหรับ3แผ่นเลย ที่การติดตั้งก็คือต้อง เสียบให้มันเข้ามา ฝั่งข้างหน้าก่อน แล้วค่อย กดขึ้นมาฝั่งนี้ นะครับเดี๋ยวค่อยกดฝั่งนี้ขึ้นมา
นั่นแหละ
ซึ่งเวลาเข้าแล้วมันก็จะตรงร่อง ถ้ามันเข้าร่องแล้วก็จะเห็นรูนะครับแล้วก็สามารถยิงน็อตได้ ครับตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นวิธีการประกอบ 3 LB3 แล้วนะครับ